ครับพี่น้องครับ แกงหน่อไม้ส้ม หม้อนึงเลยครับ เต็มเลยครับ เต็มชามเลยครับ โอ้ มันเลย ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ มาเด้อพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับวันนี้ครับ เอาบ่วงกันครับ เอาช้อนก่อน บ่วง มันเฮาเอิ้นบ่วงนะพี่น้องเนาะ ซิมกันครับ ฮ้อนหลาย แซ่บแซ่บพี่น้องครับ มา มา มาเด้อพี่น้องครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ฮ้อนๆ นะครับ หนึ่งมื้อในงานครับ กินแซ่บๆ สู่พี่น้องกินนำกันครับมื้อนี้ครับ มา กินแบบอาหารแบบอีสานบ้านเฮาแหละครับพี่น้องครับ โอ้ ตอนไก่ครับ นี่มักหลาย ตอนบักใหญ่เลย ฮ้อนครับ กินยาก กินฮ้อนๆ แซ่บหลายพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ ตอนไก่ครับ โอ้ เดี๋ยวตำง่ายเลย เป็นแบบบ้านเฮาเลยพี่น้อง บ้านเฮา ซ่าครับพี่น้อง มันฮ้อนหลาย กินบ่ได้ โอ้ อุ้ย แซ่บคักให้ หน่อไม้ส้มบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย เพิ่งเลิกงานมาครับ เลิกงานมาผมก็มาเฮ็ดกับข้าวโลด หาซื้ออยู่ตลาดเขานี่ครับ มันวายเบิดแล้ว เฮ็ดเอาเลยล่ะครับ เฮามีหน่อไม้ส้มอยู่มาแต่บ้านอยู่ โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง กินฮ้อนๆ มา มาเด้อพี่น้อง กินนำกันครับ จ้ำเอาเลยครับ น้ำมันครับ นัว ฮ้อนครับ น้ำตาก็ตก มาเบิ่งกันครับว่าเพิ่นกินข้าวเบิดกล่องบ่ มื้อนี้ มีข้าวแห้งหลายครับ ปวดฟันครับ บ่ได้กินข้าวมาหลายมื้อครับ เพิ่งสิเซาจักหน่อย โอ้ พี่น้องครับ แซ่บหลาย น้ำส้มขาวพูนๆ ดีดีครับ คิดเอาครับ ยังแซ่บครับ ซื้อเพิ่นก็บ่แซ่บเท่าใดดอก ส่วนน้ำส้มมีแห้งหลายครับ กินโป้มบ่ค่อยเป็นพี่น้องครับ กินโป้มบ่ค่อยเป็นปานใด แม่พากินข้าวยอมๆ มาสักหน่อยโพด บ่ต้องใครครับ ตำง่ายเลย ฟักตำง่ายเลย ฟักแบบฟ้าวๆ ครับ ครับแล้วครับ ป๊าดโธ่ แซ่บสันน้ำส้มขาวพูนดีดี หอมแดงครับพี่น้องครับ สดเลย นวลเลย แก้โรคหอบหืด แก้โรคไอได้ครับ เป็นตาหน่ายด้วยครับ เอาเบิ่งแล้ว แซ่บแล้วครับ โอ้ย ต้องการตอนนี้ไหมครับ แต่มันงามหลาย มันง่ายเลย อื้อหือ โอ้ย เป็นไงครับ แซ่บแซ่บครับ อิ่มคักแล้ววันนี้ มันเขาเบิดเก็บกล้องครับ มาสวมทำไง คลิปนี้พี่น้องชื่นชอบ พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาใต้ด้านล่างได้เพียงเลยครับ และพี่น้องก็สิบ่พลาดคลิปที่บ่าวทอนจะลงในคลิปในครั้งต่อไปนะครับเนาะ บ่าวทอนก็เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการเกษตรให้พี่น้องครับ กลับบ้านปีใหม่พุ่นล่ะพี่น้องครับ ก็ได้คลิปเกี่ยวกับการเกษตรให้พี่น้องได้เบิ่งรับเบิ่งครับ วิธีทำปลูกผักปลูกหญ้า เฮ็ดมาที่นี่นำบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ครับ คลิปนี้บ่าวทอนสวัสดีครับ แซ่บได้พี่น้องครับ